สวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
กิ่งซางเล็ก
ครับ
ต่อหลักสอง
ใช่
เป็นไงบ้างน้องมีโอกาสที่ได้มาชก RWS RajadamnernWorldSeries
ก็ดีใจเหมือนกันครับที่ได้ไปชกวันนี้
เจอกับทางด้าน เนอร์วีนัมมวยไทย
ใช่
คู่ชกเราเป็นมวยสไตล์ไหนดูไหมเคยดูไหม
ผมก็ดูคลิปเขาอยู่เขาเดินเดินได้ถอยครับ ใช่
แล้วกติการูปแบบมวย3ยกนี่เราทราบดีไหมว่าราชดำเนินเขาตั้งกติกาแบบไหน
ยังไม่รู้แล้วผม
คือ ให้คะแนนทุกยก
ครับ
หมดยกแรกเราก็รู้เลยว่าเราได้เปรียบหรือว่าเสียเปรียบทุกยกมีคะแนนหมด
ครับ
ตรงนี้เราปรับเปลี่ยนการชกจากมวยไทย5ยกยังไงบ้างครับ
คือปรับเปลี่ยนตรงที่การซ้อมครับ คือว่าเร่งไวขึ้นออกอาวุธบ่อยขึ้นครับ เร่งตลอดออกอาวุธตลอดนะครับ
ก็คือว่า เราคิดว่า5ยกกับ3ยกนี่เหนื่อยอันไหนเหนื่อยกว่าเราเคยชกไหม3ยกรายการ
ผม สามยกไม่เคยเลยครับ
ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ
โอ้โหครั้งแรกมีที่มีโอกาสได้ชก3ยก
ใช่ครับ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นอยู่
แล้วก็รายการระดับรู้ว่าระดับ ประเทศระดับโลกเลย
ครับ
วันนี้มีโอกาสชก3ยกครั้งแรกกติกานี่ให้คะแนนทุกยกเราปรับเปลี่ยนเกมการชกยังไงบ้างครับ
ก็น่าจะ ตอนเราต่อยห้ายกเราก็ต่อยมีฝีมือมั่งอะไรบ้างครับ
คือยก1ยก2 ดูเชิงดูอาวุธ
ใช่ แต่ว่าสามยกเราก็ต้องเดินบู๊ออกตลอด
วันนี้กิ่งซางเล็กเดินตั้งแต่ยกแรกเลย
ครับ
คิดว่าจะ กดคู่ชกอยู่ได้ไหม3ยกคิดว่าเกมมันจะจบแบบสั้นหรือแบบยาวครับ
50-50ครับไม่สั้นก็ยาวแล้ว <laughs> ครับ
ไม่ต้องยาวคือ เราก็จะทำให้ดีที่สุดนะน้ำหนักที่ชกวันนี้ครับ
ใช่ 132ครับ
132เป็นไงชั่งก่อน1วัน มันมีความได้เปรียบเสียเปรียบยังไงบ้างครับ
ก็ ถามว่าเราไม่เคยชั่งข้ามวันนี้นะ มีรอบแรกครับปกติก็ชั่งวันเดียวต่อยเลย
ปกติชั่งเช้าชกเย็น
ใช่
ปกติชั่งเช้าชกเย็นน้ำหนักก็อยู่มานี้130 32 33
ใช่ครับแต่วันนี้ชั่งข้ามวันก็น่าจะฟื้นตัวนานกว่า
เราคิดว่าเราเสียเปรียบในเรื่องน้ำหนักเรื่องรูปร่างช่วงชกของคู่ต่อสู้ไหม
รูปร่างผมเสียเปรียบครับผมเตี้ยกว่าแต่ เราน่าจะพักฟื้นนานอยู่ครับ
ก็คือว่าการชั่งก่อนวันหนึ่งก็ทำให้เราฟื้นตัวไว
ใช่แต่เราจะเสียเปรียบ
แล้วแบบนี้คู่ชกอ่ะคู่ชกคิดว่าเขาจะฟื้นตัวไวใหญ่ กว่าที่วันที่ชั่งไหม
ก็น่าจะใหญ่กว่าอยู่ น่าจะใหญ่กว่าอยู่แล้วแหละ
แต่ว่ากระดูกการผ่านมวยไม่ต้องพูดถึง
ครับ
กิ่งซางเล็กก็สู้ได้ทุกตัวน้ำหนักพิกัดนี้
ครับ
พรุ่งนี้คิดว่าจะเอาชนะคู่ต่อสู้ได้ไหม
น่าได้แน่นอน
ความมั่นใจตอนนี้ร่างกาย
มั่นใจครับร่างกายวันนี้มาดีอยู่ครับ
กี่โลก่อนทำหนักก่อนที่
วันนี้เหรอครับ
ใช่เราชั่งผ่านยังตอน
วันนี้เกิน2 ปอนด์ครับ
สองปอนด์ก็วิ่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
สั้นๆเลยครับน้องก่อนที่จะโชว์ฝีมือพรุ่งนี้ครับฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์แล้วก็คิดถึงเราหน่อยครับ
ฝากแฟนมวยที่ติดตามผมนะครับผมทำเต็มที่ครับ
พรุ่งนี้ก็จะทำให้คนไทยมีความสุขอีกครั้ง
ครับ
ครับผมขอโชคดีครับน้องครับ